ไอ้องค์ประกอบของเซลล์เนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวห่อหุ้มเซลล์ ตัวห่อหุ้มเซลล์เนี่ยถ้าเป็นเซลล์สัตว์ก็คืออย่างพวกคนเรานะเป็นพวกสัตว์ก็จะมีเยื่อหุ้มเซลล์ แต่ถ้าเป็นพวกพืชก็จะมีผนังเซลล์หรือ cell wall เข้ามาประกอบด้วย ทีนี้ในทางการแพทย์เราก็จะเรียนในของมนุษย์ก็จะประกอบไปด้วยส่วนห่อหุ้มเซลล์ที่เรียกว่า cell membrane ซึ่งมีลักษณะที่จำเพาะคือเป็นเยื่อเลือกผ่านไม่ยอมให้ใครผ่านง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งแปลกปลอมจะเข้ามาเขาก็ไม่ยอมให้ผ่านผ่านได้เฉพาะสิ่งที่เซลล์ต้องการหรือสิ่งที่มีเป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นเวลาไวรัสโควิด สิบเก้า มาที่เซลล์เนี่ยมันก็เข้าไม่ได้ มันจะเข้าได้ก็ต่อเมื่อมันมีกุญแจบางอย่างที่เปิดประตูเซลล์นะนั้นมีตัวรับที่เซลล์แล้วมีกุญแจเพราะฉะนั้นโควิด สิบเก้า เนี่ยมาถึงปุ๊บมันจะหาประตูที่จะเข้าเซลล์ก็จะหาไอ้จุดที่จะสามารถรับเข้ามัน จุดที่มันจะรับมันเข้าไปอยู่ในเซลล์นะประตูของเซลล์ที่จะเปิดรับมันเนี่ยตัวเนี้ยเขาเรียกกันว่า receptor นะก็คือ เอ ซี อี ทู receptor หรือ เอ ซี อี ทู receptor เนี่ยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่รับที่รับโดยที่เจ้าตัวไวรัสโควิด สิบเก้า ก็จะใช้ spike protein หรือโปรตีนที่หนามแหลมเนี่ยเป็นกุญแจนะมาไขประตูตรงนี้ แล้วก็พอไขเสร็จประตูเปิดมันก็เอารหัสพันธุกรรมของมันเนี่ยใส่เข้าไปในเซลล์ แล้วก็ไปยึดครองเซลล์ ใช้สารสำคัญสำคัญใช้เอนไซม์ใช้ใช้นู่นใช้นี่ภายในเซลล์เนี่ยมาสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างตัวใหม่ๆขึ้นมา เป็นการขยายพันธุ์ของมันขึ้นมา ก็ทำให้เซลล์นั้นถูกยึดครองโดยไวรัส แล้วก็ติดไวรัสได้ซึ่งถ้าเกิดไม่มี เอ ซี อี ทู receptor แล้วก็มันไม่มี spike protein ที่เป็นโปรตีนที่จะเป็นกุญแจไขเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่สามารถเข้าเซลล์ได้ เพราะเซลล์เรามีคุณสมบัติพิเศษในการเป็นเยื่อเลือกผ่านหรือ semi permeable membrane นั่นเอง A เยื่อเลือกผ่านหรือ cell membrane เนี่ยจะมีความสามารถที่จะไม่ยอมให้อะไรเข้าไปง่ายๆ